ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ทางช่องของเราช่องนกยักษ์ฟาร์มก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ไข่นกกระจอกชวานะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆส่องดูว่ามีเชื้อหรือเปล่านะครับ โอเค เราจะดูกรงกันกรงด้านล่างนะครับนี่ ครับ นี่คือ พ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ ตัวสีดำเทาเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนสีขาวคือตัวเมียครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูไข่กันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเปิดไฟฉายแป๊บนึงครับ ก็ ไข่นี่ก็ประมาณ8ฟองนะครับ ดูเชื้อครับโอ้เชื้อก็เดินดีนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไข่นะครับ ไข่ที่มีเชื้อจะมีเหมือนเส้นเลือดอยู่นะครับ พอเราส่องเข้าไปก็จะเห็นเป็นเส้นเลือดนะครับ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ นี่จะเป็นไข่ที่มีเชื้อนะครับ นี่ก็มีเชื้อกับทุกฟองนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ที่มีเชื้อก็จะมีเส้นเลือดนะครับ ส่วนที่ไม่มีเชื้อ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีเส้นเลือดครับ จะเป็นแบบ เหลืองๆไปเลยครับ มีเชื้อก็จะเป็นแบบสีแดงๆมีเส้นเลือดนะครับ ก็วันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาทางช่องด้วยนะครับ ช่องนกยักษ์ฟาร์มวันนี้สวัสดีครับ